เรื่อยๆตายดูตำแหน่งด้วยเดี๋ยวไปดูตำแหน่งด้วย เฮ้ย
ได้งั้นแหละ
ทุบไปข้างหน้าอย่างเดียว
ออกไปข้างหน้าเอาขวาเลย
ช่วยหลังหน่อยตาย
ร้อนนะ
อ้าวไหนบอกจับไม่ได้ จับไม่ได้นะจับไม่ได้นะ
เคลียร์ไปข้างหน้าอย่างเดียว เออ
เก่งมากเก่งมาก
ไม่เอาไม่ได้ ไม่เอา
ยังไงยังไงโอ้โห ไม่เข้าครับไม่เข้ามาลูกนี้ ลูกนี้ไม่เข้าครับเสื้อสีอะไรเนี่ยสีน้ำเงินหรือสีอะไรเนี่ย เสื้อสีเขียวๆดอกเทาๆเนี่ยมันแม่บ บ้านตำรวจครับ ดูหลังตำรวจไอ้พุ่มครับ ดูด้านหลังโอ้ไอ้พุ่มชูมือแล้ว สีแดงครับสีแดงคือใครสีแดงใคร สีแดงจากไหนครับ หมายเลขสี่เข้าครับหมายเลขสี่เข้าหมายเลขเจ็ดออก สีแดงจากตีห่าวมาแล้วสีแดงเอ้าตีห่าวไปตีห่าวไป สีแดงอย่างนี้นะครับโอ้โห ตีเห่าตายแน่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 ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เข้าสู่ ตีห่าว มาที่ตำรวจนำมาแล้วตำรวจเลี้ยวยังไงยังไงยังไงตีห่าวไปแล้วตีห่าวไปตีห่าวไปแล้วไปตีไปไปตีห่าวยังไงยังไงเข้าไป ลูกนี้ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยนะครับตีเห่าได้ลูกครับตีเห่าเตะมุมครับเตะ ออกครับ โค้ชเราดีครับอ่าโค้ชบุ้งกับมนัสเป็นโค้ชอยู่ครับโค้ชเราดีครับ แล้วนะครับตีเห่าบุกไป มาแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านว่าไงแม่อ่าอ่านี่
แม่บ้านตำรวจเลี้ยงแม่บ้านตำรวจเลี้ยงแม่
ออกข้างสนามไปครับไป
ตีเฮา ตีเฮาสกัดออกไปแล้วครับ แม่บ้านทุมครับ
ทุ่มยาวมาอ่าตีเห่าสกัดออกไปแล้วครับ นี่มันตีเห่าทางร้านใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ครับโอ้โห
ตีเห่าสู้สู้ตีเห่าสู้ตายตีเห่าตายแน่ตายแน่สู้สู้
แม่บ้านตำรวจทุ่ม ยังไงมองอยู่
ตีเห่าสู้สู้ตีเห่าสู้ตายเอ็มตีเห่าตายแน่ตีเห่าสู้สู้
ไป แกนบอกก็ลงไปได้ไปไปตีเห่าเร็วตีเห่าเร็ว ตำรวจเตะครับตำรวจเตะครับตีเห่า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 โอ้โห ครับต่อครับฝ่ายตำรวจได้ลูกครับ จี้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 
เริ่มแล้วครับ
จี้จี้จี้ ตีห้าเปิดมาอ้าวเสร็จตีห้าอีกเสร็จไปบ้านตีห้าไปไปตีห้าไปตีห้าไปตีห้าไป
ตีเห่าไป ยิงไปยิงไปยิงไปไม่ยิงยิงมาไปมา
โอ้โหยังไม่เข้าไป ไปไปตีห้าไปที มีจังหวะยิงไปไม่ยิงยิงไปที โอ้ ยังยังอยู่โอ้ เดี๋ยวสกัดออกข้างไปครับเรื่องนี้
แม่บ้านตำรวจได้ลูกครับเยี่ยมนานแล้ว
แล้วไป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 แล้ว ตีเห่าสกัดไว้ได้ ตีเห่าได้ลูกครับตีเห่าได้ลูกส่งมาแล้วครับ
โอ้ครับ
ครับลูกบอลเป็นของตำแหน่งบ้านตำรวจครับ ตีเห่า เข้าไปครับเข้าไปครับ ครับเริ่มใหม่ครับตอนนี้ ลูกอยู่กึ่งกลางสนาม เตะหาหมายเลขแปดหกขึ้นไปครับไปแล้วนะ เปิดไปแล้วลง เอาเชิญเชิญเชิญ นักฟุตบอลทีมไหนครับนั่งในสนามนะ แม่บ้านเลยเปิดมาเปิดจ้ามา มาตีหายไปตีหายไปตีตีหายตีหายไปไปอีกทีนึงมาไปแล้วครับมาไปลงไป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 โอ้ไม่ผ่านไปเลยมาตีหายไปสี่ไปไป ไปที่หกไปไปไปยังไงไปที่สิบสิบหกไปสิบหกไปไปไป ไปไปไป ไปตำรวจครับไม่ได้ครับ โอ้โหไม่เคยพลาดบอลที่ชุลมุนขนาดนี้ไปเจอประเทศไทยมาก่อนเลยครับ จริงครับ ครับ ดีแต่ปากมันน่าจะเตะปากผัวแต่บอลยังไม่ถูกเลย ตอนนี้ได้ลูกโทษอยู่ครับ โอ๊ตมาตีหาเปิดไปแม่ไม่ผ่านลูกนี้ ครับบอลเป็นฝ่ายของตีเห่า ตีหาทุบไปมาเข้ามามาหมายเลขสามอ่าปล่อยให้หมายเลขหกหมายเลขเอาบอลลง หมายเลขเอาบอลลงยังไงเปิดไป หมายเลขสองผ่านสิบสองสิบสองสิบสองไปไปโอ้ออกเข้าสนามไปลูกนี้ แม่บาเปิดยาวมายังจะได้บ้านเอไปเสียลงไม่ผ่านหมายเลขสามเอาหมายเลขสี่ แม่บ้านแยกขึ้นมาได้ไปแล้วตุ้ยไปแล้วไปแล้วครับยังไงไปโอ้โห ยังไม่ออกครับยังไม่ออกครับยังไม่ออกครับโอ้โห แม่บ้านตำรวจล้มหมดแรง รถรถเอาเอามาวางไว้ตรงนะ ไอ้รถเอา
เพลงอะไรดี โบลักสีดำ
ตีหา ทุบไป
ตีคอก็พอ
โอ้ ย แม่บ้านไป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  ข้ามคานไป ข้ามคานไปนิดเดียวครับข้ามคานไปนิดเดียว แหม พลาดไปนิดเดียวครับ
มา
บอลออกครับ
ไม่ใช่
อย่าไล่ผมออกไล่ผมไม่ออก
บอล ครับตำรวจได้ลูกครับ
พอสู้สู้
ลูกออกครับลูกทุ่มของอ้าว ไอ้นี่ไม่เกี่ยวเสือดำมันไม่บอกเลย
เอาเสื้อเสื้อสวมโอเค
เปิดยาวมามาหมายเลขสิบห้าของตีเฮาจะเปิดไปโอ้โหไม่ผ่านหมายเลขสิบหก ยังอยู่ตีเฮาเปิดไปอีกทีนึงติดกรรมการ ยังไงไปถึงไหนไปถึงไหนโอ้ยังอยู่ตีเฮาอยู่โอ้ ศูนย์มันไม่อยู่ตัวเอง
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
เฉียดฉิว
ชิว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ มีเสียวอีกด้วย โอ้ ปล่อยให้พี่เสียว
ครับ บอลเป็นฝ่ายของตีเห่าครับ
นี่เห่านี่เห่าเสียวหลายรอบแล้ว
แล้วเล่นไปครับโกดตีไปเอาหมายเลขหกไปบ้านตีแม่บ้านแม่บ้านโอ้โห ไปแล้วแม่
ต่างคนต่าง
ยังเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่เล่นได้ต่อครับกรรมการยังบอกเล่นต่อไปครับ
เล่นต่อค่ะ
เล่นต่อครับกรรมการไม่เป่า อ๋อเป่าแล้วเหรอนี่ อ้าวเป่าแล้วครับกรรมการเป่าฟาวครับจุดฟาว ไอ้ตายเปิดยาวมา โอ้โห ไปลูกนี้เฉียวไปนิดเดียวเองครับ
อ๋อคนละฝ่าย
เอาช่วงนี้นะครับแม่บ้านตำรวจเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับเปลี่ยนตัวได้แล้วครับใครที่เหนื่อยเปลี่ยนตัวเลยนะครับใครที่เหนื่อยเปลี่ยนตัวเลยสลับเปลี่ยนตัวบอกผู้กำกับมานั้นนะครับเปลี่ยนตัวได้เลยครับ ตอนนี้แม่บ้านตำรวจมาเยอะแล้วครับผู้กำกับมนัสครับแม่บ้านเลยตั้งเตะเลยเดินไปหาผู้กำกับมนัสเลยครับใครที่ฟิตมาร้อยเปอร์เซ็นต์เตรียมตัวเลยครับลงไปเลยครับตั้งแต่เปิดมา โอ้ไม่ผ่านครับลูกนี้ไปที่แม่อยู่ที่เฮาอยู่ไม่ผ่านแม่บ้าน มาที่เฮาที่เฮาอยู่เกี่ยวกันเลย ตามเกี่ยวแล้วเลย ไปเลยวิ่งตามเลย ตามมันโอ้โห ไม่ผ่านโอ้โหไม่ผ่าน โอ้โห โอ้โห ทุ่มครับจะทุ่มครับจะทุ่มครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ลูกนี้ไปเตะกับข้าสนามของทีมแม่บ้านตำรวจ ขึ้นไปหน้าโกเลยครับ โอ้ ลูกนี้ยังไง ทุบยังอยู่กึ่งได้ไหมอ๋อยัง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 ไงอ๋อ อ่าครับกรรมการให้เล่นต่อครับกรรมการให้เล่นต่อกรรมการให้เล่นต่อนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับทำประตูไปแล้ว แฮนด์ครับแฮนด์ครับแฮนด์ครับลูกโทษครับ นี่ ทีมแม่บ้านตำรวจได้ลูกโทษแล้วครับ
เออไปตรงประตูหน่อยดิ
เอาขึ้นมาหมดเลยครับขึ้นมาหมดเลยครับไม่ต้องกลัวครับขึ้นมาหมดเลยเลยครับ
ไอ้หนูอย่าเพิ่งขึ้นไปหนูไม่ต้อง
พาบอลเข้าประตูได้ครับยิงครับโอ้โห ยิงไกลไม่ออก นี่มาไปแล้วยังอยู่อยู่ที่แม่บ้านแม่บ้านไปมา อย่าไปผ่านแม่บ้านอย่าไปตีเอาตีเอายังมาแม่บ้านไปไปแม่บ้านลงมาไปผ่านตีเอาตีเอาตีเอายังไงโอ้อย่าไปผ่านแม่บ้าน แม่บ้านแม่บ้านตำรวจเลยครับแม่บ้านตำรวจเลย บอลเป็นของแม่บ้านตำรวจครับ บอลเป็นของแม่บ้านตำรวจนะครับบอลเป็นของแม่บ้านตำรวจนะครับ บอลเป็นฝ่ายแม่บ้านตำรวจนะครับ
เอาไปไกลๆ
อ่า ขอเปลี่ยนตัวครับขอเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไหมครับแม่บ้านตำรวจเปลี่ยนตัวไหมครับแม่บ้านตำรวจเปลี่ยนตัวไหมครับ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
เริ่มเริ่มไปครับ
ประตูเลย ไอ้ปอย่า ไปยิงประตูหน่อยนะ
จบโค้งไปให้ตาย ตายเอาไว้เอาไว้ยังไงยังไงโอ้ แม่ล้ม บอลเป็นของแม่บ้านตำรวจอีกแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ สีหามาอยู่หนึ่งประตูศูนย์ ราคาต่อรองว่ายังไงโฆษกราคาต่อรองว่ายังไงตีเอาต่อห้าเปล่า เดี๋ยวพักเวลาจะได้ครับพักเดี๋ยวครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงหลังครับ
เดี๋ยวมีเสียว หยุดแล้วเหรอหยุดพักแล้ว หมดขอพักก่อน หยุดหยุดหยุด เข้มมาก เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าข้าไม่ยอม
อ่าเก้าอี้รถพยาบาลนะครับเก้าอี้รถพยาบาลนะครับ รถพยาบาลรออยู่ครับรถนะครับ อ่าหน้าสนามดูด้วยนะครับหน้าสนาม เปิดยาวมาหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขหกล็อกไปมา เปิดไปป้าไม่พัน ไม่พันเปิดยาวไปทีนึง เปิดเตะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นลูกแฮนด์บอลหน้าประตูของทีมแม่บ้าน
มาดูกันว่านะครับ ระหว่างทีม
ใครปกติครับของตีเห่า
ระหว่าง แม่บ้านตำรวจและที่เห่าของเรานะครับว่าทางแม่บ้านตำรวจจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับหรือที่เห่าจะเก็บไปด้วย
ตีเห่าเปิดไปไม่ผ่านกระแพงเปิดไปที่นี่โอ้
สามแต้ม
ยังไงโอ้ยังไม่บ้านเบิกมายังไม่เข้ายังไงโอ้ ยออกหลังประตูไป เป็นเรื่องเป็นปกติเห่า เตะตีเอาเปิดมา เปิดไปไม่ผ่านยังอยู่ที่ตีเอาลงไปที่นึง ไปที่หมายเลข เปิดมายังไม่ผ่านเปิดมาที่นึงไปไปแล้วลงเจ๊เข้าไป นะครับ เขาอยากให้ตัวจริงลงครับ ขอตัวจริงได้ไหมครับ ขอตัวจริงลงนะครับไม่ลงตัวสำรองนะครับ เข้าไปแล้ว สองประตูต่อสองแล้วมาครึ่งเวลาหลัง ครับผู้ก่อนครับมีการประท้วงครับ บอกว่าอยากให้เอาตัวจริงลงครับไม่เอาตัวสำรองลงครับ ตีหาเปิดมาครับแม่บ้านรับลงไปเดี๋ยวนี้ตาย อยู่แม่บ้านแม่บ้านเปิดไปแม่บ้านเปิดไม่ผ่าน แม่บ้านแม่บ้านไปยืนเปิดไปเลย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  ยังไม่ให้ครับแม่ ช่วยกันไปครับ การได้เสียแพ้ เอาไปครับเอาหมาเอาไปครับหมาไอ้กล้วยเอาไว้นี่ แล้วครับ เอาหมาเอาไปครับหมาครับ ในบ้านเปิดนะครับหลังจากที่เสียตัวไปแล้ว แล้วไปตีเอาเปิดมา เปิดไปแล้วโอ้โหหัวจะไม่เปิด แม่ลูกว่าเข้าทางนะครับ เฮ้ยเอาละ อันนี้ตีหาไปยาวอ่ะตีตามมาเตียแล้วมาโอ้ยเตียไปแล้ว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 ยังไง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  เอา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 ก่อนเอาแล้วกรรมการ กรรมการเป็นอะไรเนี่ย ฟังก่อนกรรมกา ชาร์จชาร์จผู้รักษาประตูครับ กรรมการฟาวฟาวผู้รักษาประตูครับชาร์จผู้รักษาประตูครับ กรรมการฟาวผู้รักษาประตูครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวครับเพราะว่า
สอหอครับสอหอ
ผู้รักษาประตูจับลูกฟุตบอลครับ
สอหอ
จับไว้ได้ครับใช้มืออย่างเดียวครับ
วางดีๆวางดีๆ
อ๋อแต่ไม่ติดครับอ๋อช่วยกันเลยครับเอาหนึ่งสองสามเอฟเออขึ้นมาแล้วครับ
กรรมการครับกรรมการรับหน่อย
ขึ้นมาแล้ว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 รถขึ้นมาแล้วครับแต่นี้รถขึ้นมาแล้ว
หน่อย เอาหมาจะพึ่งออกนอกสนามหน่อยหมาจะพึ่ง
ขึ้นมา ไปขึ้นมาแล้ว
สอหอสอหอ